เบลล่าราณีลงเอง เบลล่าราณีลงเองคอนเฟิร์มชัดทริปล่องเรือวิวชวิณ แม่นายก็ไปกับพี่หมื่นล้านแฟนคลับแซวรูปคู่ไม่มีแค่ติดแว่น ก็ใจฟูพร้อมรอรูปคู่เพียบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้วิวชวิณลงภาพขณะไปล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมครอบครัว ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปแซวและสอบถามกันยกใหญ่ว่าทริปนี้มีหวานใจนางเอกสาวเบลล่าราณีไปร่วมทริปด้วยหรือไม่ ล่าสุด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบลล่าราณีก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ต้องสงสัยกันนานหลังออกมาโพสต์ภาพยืนถ่ายรูปสวยๆ ที่ท่าเรือมุมเดียวกับวิวชวิณแป๊ะแถม ยังมีภาพนั่งเรือลำเดียวกันอีกนอกจากนี้บนเบาะที่นั่งยังมีแว่นที่คล้ายกับของหนุ่มวิววางอยู่ข้างๆสาวเบลล่าด้วยเรียกว่าเป็นการคอนเฟิร์มให้เห็นชัดๆเลยว่าแม้ไม่มีรูปคู่แต่ทริปนี้แม่นายไปเที่ยวพร้อมพี่หมื่นล้านแน่นอนนะจ๊ะ ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาแซวกันยกใหญ่อาทิคนมีความรักหน้าตาแบบสดใสสวย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆน่ารักมากค่ะรูปเดี่ยวแต่ทำไมมองเป็นรูปคู่เนาะคุณครูคะมีคนดงรูปค่ะรูปคู่ยังไม่มาแต่ถ่ายติดแว่นก็เขินละคุ้นๆนะคะแต่ขนาดนี้รูปคู่มาได้ยังคะรอค่ะฮ่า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 ขึ้นรงขึ้นเรือแม่นายต้องไปกับพี่หมื่นนนฉันกรีดดดเลยยอยอรูปสุดท้ายชอบมากค่าห้าร้อยห้าสิบห้าเอ๊ะเรือคุณคุณ และอื่นๆ